หายไปไหน
อ่ะกูถ่ายให้มึงละ เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย เฮ้ย
ปลาที่ลงเอ้ยตีกันเองไง เฮ้ยอยู่ดีปลาก็มาจากไหนไม่รู้ อ้าว
อ้าว
มันโดนหัวหัก
มึงต้องเอาเบ็ดตกปลามาแล้วเนี่ย
พี่บูมเหรอพี่บูม
มันไม่ใช่ปลานิลนี่หว่า
มันปลาอะไร
ตะเพียนหรือ
ไม่รู้
ตัวมันเป็นแบนอย่างเงี้ย
เจอตัวแล้วกูเรียกว่าปลาไปก่อน มันก็คือปลาแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร ต้องตกขึ้นมากินเลย เห็นไหมเยอะปะ
<laughs>
มึงดูในกล้องเลยดิ
เยอะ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 กูดูอยู่
อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
แต่แม่งย้อนแสงไอ้เหี้ยมองแทบไม่เห็นมองเห็นปลาอยู่นะนิดนึง
เฮ้ยมา ถ่ายตรงกูดิยังไม่เห็นเลยล่มๆ เป็นไงดีขึ้นไหม
โอ้ชีตก็ต้องเพิ่มแสง อ่า ได้เห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้ที่มีสีด้วย
เฮ้ยสีขาวอ่ะ
เออสี
ปลาเผือก
มันอาจจะเป็นสีขาวเลย
เฮ้ยตัวโคตรใหญ่เหี้ย นั่นน่ะ
โอ้ยเห็นอยู่
<laughs>
มหาลัยแดกเพื่อนเลย
เฮ้ยมีปลาคาร์ฟ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
อุ้ยไม่มีปลาคาร์ฟด้วย บ่อเดียวมีทุกสายพันธุ์
ไอ้เหี้ยทำไมตัวมันใหญ่จังวะ เหี้ยปลาคาร์ฟมันไล่กินแล้ว
เรากินพวกตัวเอง
ต้องนึ่งปลาคาร์ฟแดกอะไรนะ
มันกินปลาคาร์ฟได้เหรอ เขาบอกว่าเนื้อมันไม่อร่อย
ต้องมากินเองเดี๋ยวเหี้ยเรา
นี่วะ
เฮ้ยตัวมันใหญ่ชิบหายเลยนะ
เออ อ๋อ
โฟกัสปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยตัวมัน เด่นใช่ไหม เต็มเลย
ไอตัวใหญ่เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
ที่มันเหมือนฉลามอะนะ
มันฉลามเลย
เหี้ย
ที่มาหาปลาในบ่อมีฉลามนะ มันอยู่ได้เหรอวะน้ำจืดอะ
มันมีอยู่นะฉลามหัวบาดอะอยู่น้ำจืดได้
ไม่รู้เลย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่รู้
มึงต้องเล่นเกมฉลามมาถึงจะรู้ ตอนนี้กูก็ไม่รู้หรอก
เอาปลาคาร์ฟหาย
เฮ้ยนั่นน่ะ
มา เจ้าถิ่น
มันเด่นอยู่ตัวเดียวเลย
ว่าสีไม่เหมือนกัน
ตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะ มันต้องรู้ว่าโดนถ่ายแน่เลยยังไม่รู้ ว่าใต้ใบบัวแน่เลยว่ะดูดิเห็นปะ
ไม่รู้
ไอ้มันพ่นฟอง
นี่นะสีขาวไอ้เหี้ยสีขาว เห็นนะเห็นนะ
ปลาเผือก
เออ นะสีขาว กูไม่เคยเห็นปลามาก่อนเลยเหี้ยต้องทำตัวดีใจไว้
<laughs> ต้องว่ายเดินต้องว่ายปลาไปเนี่ย ไอ้นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อาหารจะหมดแล้ว
เหี้ยแม่งน่าจับว่ะ
เอาอีกแล้วล่ะ
จะมาคาบเนี่ย
เออดิ
มันน่าจับมากเลย
นั่นมันปลาริมฝั่งนี่นะ
ไอ้เชี่ยอาหารหมดโคตรไวเลย
ให้ตลอดเวลา
เฮ้ย ไม่ใช่ อาหารมันอยู่ใกล้ๆตัวเล็กมันกินเข้าไปเลยนะ
กินเล็กเข้าไปนะ ปลากินมั้งเนี่ย
ดูดิเห็นไหมน่ะ
เอ้าหมดแล้วอ่ะมันหมดไวยังเลยเอาไปอีกเอาไป เรียกเพื่อนมากินมาน้อง ที่ขาวหายไปแล้วเหลือแต่ปลาคาร์ฟไปแล้ว
ก็ นู่นนู่นนู่นสีขาว
เอออยู่นี่
อัพโหลดอัพโหลด อยู่ๆก็ให้อาหารปลา